อัปเดตความคืบหน้าบ้านคุณต้อมนะครับอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้ก็มาดูความคืบหน้ากันนะครับ เป็นบ้านโทนสีเทานะครับ ตัดกับสีเทาฟ้าเทาน้ำเงินเข้มตรงไม้ฝาเทียมด้านบนนะครับ ก็มีฟังก์ชันอยู่ 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ1โถง 1 ครัวนะครับ ไปดูความคืบหน้าใกล้ๆกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็มี ห้องยื่นออกมาจากตัวบ้านเป็นห้องนอนนะครับ ตรงกลางเป็นห้อง ครัวนะครับ บันไดขึ้นลงด้านหน้าเฉลียงยาวๆตรงนี้เลยนะครับ เฉลียงยาวนะครับ มีขยัก ตรงห้องโถงนิดนึงนะครับ ส่วนตรงนี้จะมี ผนังยื่นออกมาเป็นขยักยื่นออกมาเป็นห้องน้ำรวมนะครับ เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆกันไปก่อนนะครับ บ้านคุณต้อมนะครับอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ โทนสีเทา มุมมองจากด้านหลังบ้านนะครับ นี่ครับผมสวยงามทีเดียวนะครับ ไปดูฟังก์ชันข้างในกันนะครับ บันไดขึ้นลงหลังบ้านมีให้นะครับ เคาน์เตอร์ครัวนะครับ เคาน์เตอร์ครัวแล้วก็กระเบื้องปูพื้น 60-60 ลายหินอ่อนนะครับ โถงห้องนะครับโถงของตัวบ้านนะครับ ก็ได้หน้าต่างได้ประตูบานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผม สว่างโปร่งโล่งแน่นอนครับ ฝ้าห้องโถงมีให้ในงบนะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเลยนะครับเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟหรือว่าฝ้าหลุมแบบไหนได้หมดนะครับ ห้องนอนตรงนี้นะครับ ห้องนอนตรงนี้ ตรงนี้มีหน้าต่างอยู่3ด้านเลยนะครับ หน้าต่าง3ด้านเลย มองเห็นด้านหน้าตัวบ้านโดยห้องนอนห้องนี้นะครับ สวิตช์แล้วก็ปลั๊กตรงประตูนะครับ อยู่ตรงหัวเตียง ตำแหน่งนี้มีให้อยู่ในงบนะครับ ห้องนอนตรงนี้นะครับห้องด้านหน้านะครับ ห้องด้านหน้าได้ช่องแสง2ด้านอีกเช่นกันนะครับ ห้องน้ำรวมนะครับนี่ครับโทนห้องน้ำนะครับ ลวดลายแบบนี้เลยครับ ลายหินอ่อนนะครับ มีโซนแห้งโซนเปียก ห้องนอนนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับฝากติดตามหลังนี้ด้วยครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ